เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่แพนด้า Zuka ยามกับหม่อมเหมือนเดิมนะครับมาเดดส่องฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่ เราถูกใจกับกังฟูแพนด้า สรุปเจ้าโอ้มาเลย แล้วผมจะเล่นกับเอาเรากลางผมเฮ้ย first blood มา1 kill แล้วก็โดนไปอีก1 kill ว่าไงผมได้ไปอีก1 kill หรือเปล่าไม่ได้ครับผมโอ้เปิดมาเขาก็นัวเนียกันจัดเลยครับสำหรับกลาง ฉะนั้นผมจะรีบฟาร์มแล้วก็รีบขึ้นไปเอ้ามันไปไหนวะมันไปเอา buff ฟ้าผมเหรอเอ้ย buff แดงเพื่อนผมเหรอวะ ชนกับใครวะเนี่ย เอ้าผมชนกับมาหลอดเหรอ ท่านผู้ชมเอ้าเดี๋ยว <laughs> อะไรของพวกมันเนี่ยงงแล้วเนี่ย ผมงงเลยผมงง เอาละซานิดมาฟาร์มต่อครับผม ซานิดบอกไม่มีใครอยู่เลนอยู่เองก็ได้แล้วใครจะฟาร์มระเพื่อน เรานี่ไม่เข้าใจจริงๆเลยฝั่งตรงข้ามคิดอะไร เราคิดอะไรอยู่เหรอ กังฟูแพนด้าอย่างเรานี่ที่พระเจ้าจีโปรเอาแล้วมามันเซนิดบอกจะมาแบบ ก็มาเลยครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ มันไม่สามารถเคลียร์กันได้เอ้ยลงไปก่อนเลยมันจะใส่ผมนะ ใส่มาเลยเปิดไปก่อนได้เปรียบมาดิมาดิ ไม่ใจหรอกนะ ถ้ากลางผมใส่กันอีกแล้วอ่ะ เดือดจริงๆเลยทีมผมเนี่ย ผมจะขึ้นเป็นจอกอเล็กมาก่อนนะครับแล้วผมจะไปขึ้นโอมิอาร์มต่อ จะทำให้เราได้ super sub 2ต่อฮะ super sub อะไรวะ พูดอย่างเงี้ยก็อยากเล่นเปซแล้วเหมือนกันอะ แล้วกลางผมใส่อีกครับผมนัวเนี่ยมันจะวันนี้ ผมเวล4แล้ว ผม เหงาอ่ะเหงาจริง ไม่มีแบบ off ลง offlane ฝั่งตรงข้ามมานี่บ้างอ่ะ ชิบหายแล้ว ตี dark รอแล้วกัน ดุงดิ่งเดาเด ดุงไหนดมดิ้งเดานิ่งจงดิ้งดอเนี่ย ที่หนำมอนาตาเนี่ย แล้วบนก็นัวเนียกันว่ะ คนว่าผมจะชนะหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าคิดว่าชนะก็กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอะไรกันเลยครับมันเกี่ยวอะไรกันนะไม่รู้ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับ ก็ไม่รู้สิ ไม่ได้ทำนานนะผมอาจจะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วอะ ยำกระหม่อม <laughs> มันเหงาแม่ไม่มีลือจำอ่ะคือฝั่งตรงข้ามเมื่อไม่มีใครมา offlane เลยไม่มีใครต้อแตะจ้อแจ๊จ้อแจ๊ มันก็เงียบเหงา ในวันที่เงียบเหงานั้นป่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของผม มาเรียมรวมตุ้ยรวมถึงคลิปกลางด้วยทุกคนจะไปนัวเนียกันอยู่บนก็ตามแต่ผมว่าอยากจะไฟด้วยเหมือนกันนะเอาไม่มีตัวไหนกลับเหรอจ๊ะโดนผมสักหน่อยดีไหมล่ะ สักหน่อยดีไหมล่ะ สักหน่อยย่ำกระบอกไปดิโอ้ นี่แหละคือวิชาของสำนักราชามังกร เอ้ยไม่ใช่ดิ เจปูนเป็นอะไรวะ ลืมเอาแล้วงัดเป็นทีฟาดไปอีกทีโอ้ อู้นักรบมังกรเว้ยเอ้ยเลยโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็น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 อย่าเพิ่งรุมเด้ออย่าเพิ่งรุมเด้อ มาคนเดียวครับ ผมมากับแปรงสีฟันคู่ใจเอ้ยไม่ใช่คนละร่างนี่หว่ามันถืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยว flicker ย่ำกระหม่อมจาก ทางนักรบมังกรเนี่ยครับ เอาเลยย่ำกระหม่อมจากนั้นนักรบมังกรเป็นฟาดอย่างนี้ฟาดอย่างนี้เรียบร้อยตีหนึ่งทีโอ้ ใจเย็นใจเย็นครับ คือเราไม่ต้อง act นะครับเราฆ่าได้ก็ไม่ต้อง act ไม่ต้องแอคเสียงให้มันหล่อๆแบบเอ้ยโอ้ฆ่าได้คือไม่จำเป็นนะเพราะว่า ผมมองว่าการที่เราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เนี่ย
The iron defense line has disappeared.
มึงจะ act เพื่อ
Send in the ballista.
รู้สึกว่าเกมนี้ผมจะเหงาหงอยนะดูสิฝั่งตรงข้ามไม่มา offlane กันเลยอะ
Did I turn off the stove?
ไม่เป็นไรครับผมทีม ก็จะเป็นโอกาสดีของเราที่จะได้ฟาร์มตังค์พอเราตังค์เยอะๆเราจะกระโดดดักย่ำหน้ามันแตกนะครับผม เฮ้ยได้คำใหม่แล้วกูเอาดักย่ำหน้าดีกว่า กินตูดของฉันไปซะ
Food now, battle later.
เบียวแล้วอันนี้เบียวแล้ว เหงาวะ ยืนเต้นรอฝั่งตรงข้ามเอาละซานิดมาวันนี้
Never stray
มาดิครับมาดิครับกลัวที่ไหน
to enlightenment.
มาที่ไหน นี่กินตูดไปซะมาดิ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 ครับ มาดิครับมาดิครับ เป็นไงเจอล่อก็แค่ล่อ ได้แค่ในเกมนะครับไม่มีสิทธิ์ได้ล่อใจเขาหรอก เจ็บจี๊ดเอาละกลางบวกครับผมจังหวะนี้ไป you want มีเปล่า you want มีเปล่าเพื่อนไม่ want ว่ะมันไม่ want ผมว่ะ มันต้องมีแหละมันต้องมีหลงมาสักคนละวะ นี่ไงหลงมาแล้วเปิดเงินไม่เปรียบ ใส่ก่อนใส่นัวก่อนโอ้โห แตกแล้วสองปูตัวนี้ เอาละ บนสามตัวอย่างนี้บนสามตัวอย่างนี้โดนผมนะโดนผมนะบอกเลย อุ้ยมาวันนี้แหละได้เวลาโชว์พราวได้เวลาแล้ววันนี้ ultimate แปลงร่าง ultimate เจ็ตลี่ เปิมมาซะไปแตกไปหนึ่งคิว ได้มาอีกหนึ่งคิวหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าซิลิก้าซาลิกี้ซิลิก้าไม่หนึ่งคิวผมโอ้โหแล้วได้ป้อมอีกป้อมป้อมอีกป้อมป้อมป้อมเรียบร้อยโอ้โหมาทีเดียวได้สามอย่างถือว่าตึงจัดครับผมสำหรับราชามังกร นักรบมังกรเนี่ยราชาอะไรวะ คือเราเป็นนักรบเว้ยเราไม่ใช่ราชา ป้อมกลางต้องเป็นของผมนะยะ นะจ๊ะนะจ๊ะของนะจ๊ะของแค่นี้ของนิดเดียวแจ๊ะ
Never stray
ใส่นี่ต้องอยู่แถวนี้เรียบร้อยเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่า มันไปครับมันไม่ไหวกับผมหรอกเอาจริง ไอ้ผมเกียร์ไปก่อนนะผม เอ้ย เวลาแบบอย่างเงี้ยผมก็เล่นง่ายสินี่พอแพ้ก็โวยวายชนะก็บอกเฮ้ยเล่นง่ายเกิน
Well met, friend.
หมดบ่นตัวเอง <laughs> เพื่ออะไรบ่นไปทำไมนั่นน่ะสิ เอาละบนบวกนัวเนี่ยจ้าแล้วปาดนาคอสผมได้มา1 kill ใครจะตายอีกหรือเปล่าผมไม่รู้ผมไม่สนละ ความต้องเป็นของผม วีล่ามาเอ้ยนั่นแน่ฮะแน่ย่ำกระหม่อมเลยที กินตูดผมเป็นยังไงล่ะกินตูดแรงเกินนะ ตูดย่ำหน้ามันทีได้ป้อมมาหนึ่งป้อมโอ้ยแล้วบนนัวเนี่ยจัดแล้วแดดสองฟ้าเป็นสัญญาณวันใหม่เราถูกใจมันหมดกราบรัง มาจังหวะนี้ไปต่อคลิปกลางต้องเป็นของผม จะรวยอะบอกเลยเกมเนี้ย ฝั่งตรงข้ามตั้งสูงสุดแค่ 3,000 อะ เกมนี้ก็น่าจะจบแล้วแหละทุกคน ดูทรงแหละ อะไรมารอดมารอดเหรอครับมารอดมารอดมารอดตูดหรือเปล่า ไปกันต่อ คลิปล่างต้องเป็นของผมครับ ป้อมล่างอะสิอู้หูว้าวมันยกขโยงมาแล้วกลัวที่ไหนกลับไปริวก่อนดีกว่า บาฟ้าเกิดผมขอเลยแล้วกันผมใช้มานานนะเพื่อนนะขอ ไม่เอาก็ได้เอาแล้วเปิดก่อนว้าวโอ้ใจเย็นใจเย็นเย็นอู้มัน flicker มาแล้วมันฟิกก่อยมาฟิกก่อยมาเพื่อนเพื่อนเอาสิครับเอาสิครับเอา flicker ย่ำกระตูดไปหนึ่งทีโอ้ยนี่คือพลังของ นักรบมังกรเอาแล้วไม่เอาได้ไม่กินคิวเปล่าได้ไม่กินคิวเอาได้ไม่กินคิวครับผมจังหวะนี้แล้วมารอดโดนมาวันนี้มารอดโดนมาแล้วผมอยู่กลางวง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 ย่ำกันมันโอ้ตายตายหมดตายหมดเพื่อนสวยสวยเอาให้หมดเอาให้หมดแค่นั้นแหละเอาให้หมด
Dragon and Slayer
ผมจะมึงตายคนเดียว
Cannoneers have spawned.
ราชามังกรโอ้ยนักรบมังกรเป็นราชาอะไรจ้าขอบับแดงเลยละกัน ขอบับแดงจ้าขอบับแดงจ้า ทำอะไรก็ได้ผมคลิปผม <laughs> คนดูบอกกูจะเอ้ยเพิ่งบอกผมคนดูเพิ่งบอกผมเอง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 คนดูบอกผมไม่อยากดูแล้วไม่เป็นไรผมดูเองก็ได้เอามาดิมาดิ หยอกหยอกหยอกดูหน่อยนะกันขอโทษครับ ขอโทษครับดูผมหน่อยครับพี่ อะไรล่ะซีโก้ซีโก้ยำกันตื่นไปเดียว มาดิ มาดิเอามันต่อดิมาต่อต่อต่อเพื่อนต่อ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 แตนแตนนี่เอาเลยต่อต่อแตนแตนนี่เอาเลยยำกำมัมแล้วต่อต่อแตนแตนนี่เอาเลย เอ้ย เอามันยกกลับมาสวยที่สุดเอามันเอามันอีกเอามันอีกมันจะไปไหนเฮ้ยกรรมกรคุยก่อนพี่ เรียบร้อยผมสำหรับทีนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบย้ำกระหม่อมเลยเอามันก่อนเอามันก่อนเพื่อนเอามันก่อนเร็ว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 มันก่อนมันก่อนใส่มันนัวเนี่ยซาติโก้ซิลิก้าซาติโก้ จบเลยแล้วกัน <laughs> อยู่ในป้อมทำไมวะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนี่ยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีลีตาสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ